คุณพิชาคะ คุณเฮนรี่และคุณจริยามาขอพบ ตอนนี้รออยู่ด้านนอกจะให้เข้ามาเลยไหมคะ
ให้เข้ามาเลย
ได้ค่ะ
พี่ชา ผมพาจริยามาขอโทษคุณอะ
ก้มกราบ
กราบเหรอ ทำไมฉันต้องกราบขอโทษคนอย่างเธออ่ะ
นี่พี่ชาทำแบบเนี้ยมันไม่เกินไปเหรอ พี่ชาลองหาวิธีอื่นดีกว่าไหมอะ
ลูกผู้ชายอย่างคุณเฮนรี่รับปากแล้วทำไม่ได้เหรอคะ
นี่ ยังไงฉันก็เป็นถึงว่าที่ภรรยาของพี่เฮนรี่ เธอมีสิทธิ์อะไรถึงมาสั่งให้ฉันก้มกราบเธอแบบเนี้ย
ตกลงจะกราบหรือไม่กราบหรือจะอยากให้ฉันเปิดรูปเมื่อห้าปีที่แล้วให้ดู
ก็ได้ ฉันกราบเธอก็ได้